วันนี้จะพามาดูกันนะคะว่าความคึกคักของร้าน Miniso ที่เมืองจีนเนี่ยเป็นยังไง
ต้องบอกก่อนนะคะว่าแบรนด์ Miniso ที่หลายคนคุ้นหน้าคุ้นตากัน แล้วก็คิดว่าเป็นร้านค้าปลีกจากญี่ปุ่นนั้นเนี่ยจริงๆแล้วก่อตั้งขึ้นโดยคุณเย่กัวฟู่นะคะซึ่งเจ้าของเป็นชาวจีนแล้วก็เปิดร้านนี้ขึ้นมาตั้งแต่ปี สองพันสิบสาม ค่ะ นอกจากนั้นเนี่ย Miniso นั้นตั้งใจที่จะเป็น global ไอ พี Collection Store นั่นก็คือร้านค้าที่จะรวบรวมแล้วก็จำหน่ายสินค้าที่ได้รับลิขสิทธิ์ ซึ่งถือว่าเป็นจุดขายสำคัญนะคะที่ทำให้แบรนด์ Miniso นั้นประสบความสำเร็จมาอย่างต่อเนื่องค่ะและถ้ามองที่ภาพรวมทุกวันนี้เนี่ย Miniso ก็มีจำนวนสาขามากกว่า เจ็ดพันหนึ่งร้อย แห่งใน หนึ่งร้อยสิบสอง ประเทศทั่วโลก และในปี สองพันยี่สิบสี่ ที่ผ่านมานะคะรายได้ช่วง เก้า เดือนแรกของเขาก็สูงถึงประมาณ หนึ่งหมื่นสองพัน ล้านหยวน หรือถ้าคิดเป็นเงินไทยเนี่ยก็ประมาณ หกหมื่น ล้านบาทกันเลยทีเดียวนอกจากจะมี Miniso แล้วเนี่ยก็ต้องบอกว่าผู้เล่นที่เห็นโอกาสในร้านค้าปลีกแบบนี้ก็มีเยอะเหมือนกันนะคะ อย่างในฝั่งยุโรปเองเนี่ยนะคะก็จะมี Flying Tiger Copenhagen นะคะ แล้วก็เอเชียเองเนี่ยก็จะเป็นไดโซมูจิหรือของไทยเราเองเนี่ยตอนนี้ก็จะมีแบรนด์อย่างโมชิโมชิรวมถึงในประเทศจีนเองเขาก็มีแบรนด์ที่ขึ้นมาแข่งกันอย่างต่อเนื่องทั้ง เค เค วี แล้วก็โยโยโซด้วย
Miniso เนี่ยถือเป็นร้านที่แบบโอ้โหขายสินค้าที่อัปเดตตามเทรนด์ตลอดเวลานะคะ ซึ่งสิ่งหนึ่งที่เราเห็นได้ชัดก็คือเรื่องของ section เครื่องสำอางมีพื้นที่มากขึ้นนะคะ
และไม่ใช่แค่พื้นที่ขายเครื่องสำอางที่มากขึ้นตามร้าน Lifestyle Retail แบบ Miniso เท่านั้นนะคะ แต่อีกเทรนด์หนึ่งเนี่ยที่เราเห็นได้ชัดมากๆก็คือการเกิดขึ้นของ Beauty Retail เอาใกล้ๆบ้านเราเองเนี่ยก็จะมีทั้ง Sephora จากฝั่งอเมริกาที่เข้ามาใช่ไหมคะ ส่วนร้าน Beauty Retail สัญชาติไทยแล้วก็ทำได้ดีมากๆเช่นกันก็คืออย่าง Eve and Boy นั่นเอง แต่นอกจากนั้นก็ต้องบอกว่าถ้ากลับไปดูที่สมรภูมิของ Beauty Retail ที่จีนเนี่ยก็ต้องบอกว่าแข่งขันดุเดือดไม่แพ้ที่ไหนเลยค่ะ เพราะว่าอย่าง เค เค Group นะคะซึ่งเป็นคู่แข่งคนสำคัญของ Miniso ในจีน เป็นเจ้าของร้าน เค เค วี เขาก็มีร้าน Beauty Retail โดยเฉพาะที่ชื่อว่า The Colorist นะคะ และเช่นเดียวกันค่ะว่า Miniso ก็เห็นโอกาสนี้เหมือนกัน
ซึ่งสิ่งนี้เนี่ยนะคะทำให้เจ้าของ Miniso นะคะคุณเย่กัวฟู่เนี่ยนะคะเขาเล็งเห็นโอกาสนี้เหมือนกันนะคะเขาก็เลยนี่เลยค่ะเปิดเองอีกร้านหนึ่งเลยนะคะชื่อว่า Wow Colour นะคะ ร้านนี้เนี่ยถ้าใครดูหุ้น Miniso อ่ะอาจจะไม่เห็นเพราะไม่ได้อยู่ในงบของ Miniso เนาะแต่เขาเนี่ยเห็นโอกาสแล้วก็ลงทุนเปิดเองนะคะซึ่งเขาเนี่ยเปิดมาตั้งแต่เดือนมกราคมปี สองพันยี่สิบ โดยตั้งเป้านะคะว่าเขาอยากสร้างร้านขายเครื่องสำอางที่ตอบโจทย์กลุ่ม Gen Z อะค่ะอายุ สิบแป ถึงยี่สิบแปด ปี ก็คือกลุ่มน้องๆนักศึกษาเนาะแล้วก็กลุ่มคนทำงานแบบ first jobber ผู้หญิง first jobber เนี่ยเข้ามาเลือกสินค้านะคะ โดยเขาบอกว่าสินค้าที่เขามีเนี่ยนะคะก็จะหลากหลายมากนะมีกว่า สามร้อย แบรนด์นะคะ มีทั้งแบบ local brand จีนใช่ไหมแล้วก็มีทั้ง international skin care แล้วก็ overseas niche ก็คือแบรนด์ต่างประเทศอันไหนก็ตามที่แบบฮิตๆในเน็ตอ่ะเขาก็จะหยิบมาวางขายรวมไปถึงแบรนด์ local ทั้งหลายที่เป็น rising star ก็จะหาได้ที่นี่เช่นกันนะคะ ซึ่งก็ต้องบอกว่าพอพูดถึงแบรนด์ธุรกิจเครื่องสำอางที่เนี่ยตอนนี้ต้องบอกว่าโอ้โหแข่งขันกันดุเดือดมากนะคะ ใครเคยดูหุ้นเครื่องสำอางจีนเนี่ยก็จะคุ้นๆกับ สี่ห้า แบรนด์ใหญ่ไม่ว่าจะเป็นไอเมเกอร์โกไหลหยาใช่ไหมเป้ไทนีนะคะ แล้วก็จู้จื่อเชิงวู่หรือว่าหัวซีเชิงวู่นะคะ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยแบรนด์ สี่ห้า แบรนด์นี้เนี่ยนะคะก็ต้องบอกว่ามี story แล้วก็มีเรื่องราวการเติบโตที่น่าสนใจมากๆ เดี๋ยวยังไงแล้วเนี่ยมีโอกาสจะค่อยๆหยิบมาเล่าให้ฟังกันทีละแบรนด์ใครอยากรู้ก็กดติดตามกันไว้ได้เลยจ้า
ต้องบอกว่าธุรกิจ Beauty Retail นั้นนะคะกำลังเติบโตอย่างน่าสนใจค่ะ ดังนั้นแล้วเมื่อไหร่ที่คุณเย่กัวฟู่เนี่ยเขาตัดสินใจจะนำ Wow Colour เข้ามาในบ้านเรา ก็คงต้องติดตามอย่างใกล้ชิดนะคะว่าสมรภูมิของ Beauty Retail ในประเทศไทยจะถูกสั่นสะเทือนขนาดไหนค่ะ